สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่โซนช่างเลยนะคะก่อนที่จะไปรับชมนะคะลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะลูกค้าและฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มเลยนะคะจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะเบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะรถที่จะนำมาเสนออีกแล้วนะคะเป็นรถนะคะที่ติด top 5 ของเพชรยนต์เลยนั่นคือ Toyota Altis ค่ะเป็นเครื่อง 1.6G ปี 2015 คันนี้นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะรถคันนี้ยังไม่ติดจอนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นรถสวยๆเลยนะคะเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะออกรถ0 บาทนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าเพิ่งเข้ามาเลยล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะลูกค้ารายได้ 15,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะในส่วนของทะเบียนรถค่ะจะเป็น 4กไก่สศ3012 ค่ะจะได้ในส่วนของทะเบียนนี้นะคะลูกค้ากระจังหน้าจะเป็นโครเมียมของเขาเลยนะคะ3เส้นมีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะลูกค้าและนะคะลูกค้าในส่วนของไฟนะไฟนะคะไม่มีรอยหมองไม่มีรอยแตกหักนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นบอดี้สีน้ำเงินรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของยางค่ะยางก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่เลยของ Goodyear นะคะลูกค้าเดี๋ยวซูมเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะคะเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะดอกยางนี่แบบเต็มๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะในส่วนของตัวหนังสือนะคะสัญลักษณ์ VVTi ค่ะจะอยู่ในส่วนของด้านตัวรถเนาะกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกเราเอาไปทำนะคะลูกค้าเดี๋ยวตกใจทำไมไม่มีกระจกติดฟรีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของนะคะตัวรถนะคะลูกค้าเป็นบอดี้สีน้ำเงินนะคะในส่วนของนะคะลูกค้าที่จับจะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะรายละเอียดรถนะมาบอกเลยว่าสวยทั้งคันเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในส่วนของนะคะหลังคารถนะคะหลังคารถคันนี้นะคะลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันแน่นอนไม่มีรอยบุบค่ะลูกค้า รถคันนี้นะคะลูกค้าเพิ่งเข้ามานะคะไม่ต้องตกใจว่าทำไมยังไม่ได้เก็บงานนะคะลูกค้ารถเป็นรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะในส่วนของสัญลักษณ์ข้างหลังนะคะเป็น 1.6G Corolla Altis คันนี้นะคะลูกค้า ได้ไฟเนี่ย LED นะคะไฟทับทิมและนะคะใช้ได้ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะเป็นรถสวยๆเลยนะคะรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆและเป็นสีน้ำเงินด้วยนะคะนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะในส่วนของการเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 ค่ะรองรับ E20 E85 แล้วนะคะเรามาดูกันเลยในส่วนของยางกันบ้างค่ะยางหลังค่ะให้ดูกันเต็มๆนะคะเป็นของกู๊ดเยียร์โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้ารถสวยนะคะบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะเป็นรถที่สีค่อนข้างที่จะหายากนะคะและนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะที่จับทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้า ตัวหนังสือของเขาข้างนี้ก็ยังอยู่นะคะ เป็น VVTi นะคะ ภาษีพรบคันนี้เรามีให้พร้อมนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ยังไม่ติดจองนะคะเพิ่งเข้ามานะคะ รถสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ลูกค้าพาเข้าไปดูค่ะ ไปชมกันภายในดีกว่าค่ะ ว่า body นะคะ ภายในของเขาจะสวยขนาดไหนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดรถค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับภายในรถคันนี้นะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ขออนุญาตเข้าไปในรถนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ คันนี้มาอยู่แค่100,000เท่านั้นนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยแต่ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาสตาร์ทรถสักครู่นะ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะ คอนโซลของเขาข้างบนนะคะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตปลด
The world news from the BBC.
volume นิดนึงนะคะ
Ketanji Brown Jackson has made history by becoming the first black woman to sit on the United States Supreme Court.
ในส่วนของคอนโซลจะเป็นสี ดำนะคะสำหรับ รถคันนี้นะคะลูกค้า CD เขาเรียกว่าอะไร
She was sworn onto the bench at a ceremony in Washington attended by the president and vice president.
USB ฟังสบายๆ นะคะ ลูกค้าคัน นี้เลยแอร์ยังเป็นแอร์ อนาล็อกนะคะ มีแก้วให้ด้วย 2ใบนะคะ
President Biden's appointee joins two other liberals on the Supreme Court, which is dominated by six conservatives.
ลูกค้า ที่วางอุปกรณ์มีพร้อม ค่ะ นี่นามบัตรนะคะ ลูกค้า สำหรับภายในรถค่ะ คอนโซลจะ เป็นสีน้ำตาลตัดกับสี
Three were nominated by the former President Donald Trump.
ครีมนะคะลูกค้า ในส่วนของผนังค่ะ ผ
A U.S.
นังนะ คะลูกค้าจะไม่มีรอยขีดข่วน
court has dismissed a $10 billion lawsuit brought by Mexico against American gun manufacturers over the trafficking of weapons to drugs gangs.
เลยนะคะคันนี้ แอร์แบ็ก คู่หน้าหาย ห่วงแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ นะคะลูกค้าเป็นรถสวยๆรถ เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้ง คันจากโรงงาน
Mexico argued that gun makers such as Colt and Smith & Wesson do not do enough to prevent weapons being smuggled across the border,
เลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวขอ อนุญาตนิดนึงไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารค่ะ ขออนุญาตเปิดนะคะ
having fueled a wave of deadly violence.
เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า
Or the
ภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจาก โรงงานเลยนะคะ
Denmark and the self-governing island of Greenland have agreed to investigate historical allegations that Inuit Greenlandic
นี่ให้ดูในส่วนของ ประตูเลยนะคะนี่นะคะ ลูกค้าน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะ คะลูกค้าไม่มีการชนหนักแน่นอน นะคะ
girls were given contraception without proper consent or explanation.
สำหรับรถคัน นี้นะคะ ภายในมีผ้ายางให้ด้วย4ใบนะคะ
In the 1960s and 70s, as Greenland's population grew rapidly,
ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ รถสวยอะลูกค้า เป็นสีน้ำเงินเป็นสี ที่หายากด้วย
thousands of Inuit females were fitted with an intrauterine device known as the coil.
และราคาก็ผ่อนแค่ 7,000 กว่า บาทนะคะผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวด
Girls who were then as young as 12 or 13, but no one publicly that they weren't sure what it was.
เลยนะคะสำหรับรถคัน นี้นะคะลูกค้า เป็นเครื่อง 1.6 นะคะ รถไม่ติดแก๊สไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ
The
สำหรับต่อไปเลยนะคะ ลูกค้าขออนุญาตนะคะ มาดูค่ะในส่วนของนะคะที่เก็บสัมภาระค่ะเปิดมาเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระคันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้สังเกตนะ น็อตทุกตัวนี้ไม่ขยับเลยนะคะ ลูกค้า เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ รถสวยมากๆ ภายในคะค่อนข้างที่จะใส่อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะได้เยอะเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดอึ๊บ มาแล้วค่ะ ในส่วนของยางอะไหล่ค่ะนี่เลยนะคะ ดอกยางยังเต็มๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงถุงเครื่องมือมีให้พร้อม ซีลทางมะพร้าวรอยอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ เป็นรถเดิมๆ body เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้รายละเอียดบอกเลยว่ารถสวยทั้งคันใหม่กริบเลยนะคะน่าซื้อใช้มากนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่นะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าแห้งสนิทเลยนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มค่ะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ สังเกตได้เลยนะคะคานทั้งสองยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ รถคันนี้นะคะน็อตทุกตัวอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆทั้งคันนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่เรามีการ warranty 30 วันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ แผ่นกันความร้อนมีให้พร้อมนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้มอกยังอยู่ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตนี่ค่ะลูกค้ายังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะนี้ให้ดูนะคะลูกค้า ใครที่สนใจนะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์แหม่มนะคะ ลูกค้าจะเป็นเบอร์ 0804030163 นะคะ ลูกค้าเบอร์นี้ค่ะลูกค้า add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะสำหรับรถสีน้ำเงินคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2015 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะนานสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ขอให้คุณนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ 1 บัตรประชาชนค่ะ 2 ทะเบียนบ้านค่ะ 3 สลิปเงินเดือน 3 เดือนค่ะ และ 4 statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมเป็นคำถามที่ยอดฮิตเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อ Altis คันนี้สวยๆคันนี้ได้แล้วนะคะ ธุรกิจส่วนตัวอาชีพค้าขายนะคะ 1 ทะเบียนบ้าน 2 บัตรประชาชน 3 statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะ 4 สัญญาเช่าหรือทะเบียนการค้าจดพาณิชย์นะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมติดแบ็คลิสต์ออกได้นะคะ ขอให้คุณนะคะมีนะคะเงินดาวน์ ถึง 25% และคนค้ำ1คนที่มีกรรมสิทธิ์ในโฉนดบ้านนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันสวยๆคันนี้ได้แล้วนะคะ ก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะคะ เพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ มา test drive ได้ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งค่ะ ถึง 5 โมงนะคะ ลูกค้ารถเรานะคะ warranty นะคะ 30 วัน service หลังการขายนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหม่มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2015 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆ 7,000 บาท 7,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า 84 งวดนะคะ 7 ปีเลยผ่อนนานสูงสุดดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขออนุญาตนะคะลาไปก่อนนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ